โอ้โหเราต้องว่าไปดูด
โอ้โหตอนนี้ไม่ดูดเหรอ
ไม่ดูด
ไม่ดูดดินสอเก่งมากค่ะต้นบัวแล้วมันดูดอะไร
มันดูดอันพวกนี้สิ
อ๋อ
แล้วอันพวกนั้นมันคืออะไรนะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันถึงได้ดูดอ่ะต้นบัว
คุณครูนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็น
มันเป็นเหล็กถูกต้องเก่งมากเลย
เขาเรียก เก่งมากเลยค่ะต้นบัวเก่งมากเลยค่ะ
ครูขานี่คืออะไรอ่ะคะมักกะโรนีค่ะ
อันนั้นคือมักกะโรนีค่ะ
แม่เหล็กดูดมักกะโรนีไหมแพ็คแม่เหล็กดูดมักกะโรนีเปล่าทดลองดูสิ
มันก็ยังไม่ได้ ว่า
อิงลองดูสิ
นาดาว่าไม่ดูด
ไหนต้นบัวลองทดลอง
ไม่ดูด
ลองดูสิ
ไม่ดูด
อ๋อไม่ดูด แล้วมันดูดอะไรแล้วนะ
น้องแคลร์ค่ะแม่เหล็กดูดดินสอไหม
ดูแม่เด็กมา
ให้อิงลองดูสิ
คะ
มันไม่
ในทดลองดูแล้วเหรอ
อิง อิงไหนลองดูด
อ๋อแล้วดูดกระดาษไหมคะ
ลองดูดมักกะ ลองดูดฟองน้ำตรงนี้ดูสิว่ามันจะดูดไหม
ไม่ดูดแล้วมันดูดอะไรคะ
ไหน นะ
มันดูแม่เล็ก
เอ๊ะ
อ่าดูดเหล็กใช่ไหม
มันขึ้นไปแล้วอิง ลองอิงลองอันนี้ไหมลองเลย ลองดูเลยสิ